น่าอยู่มากมิวนิษฐาปลื้มใจบ้านหลังใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกโซนคือความสุข มิวนิษฐาพาดูบ้านหลังใหม่ทุกมุมเสร็จสมบูรณ์แล้ว เข้าอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่น้องสาวของขวัญชิ้นใหญ่สุดภูมิใจ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่นางเอกสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งมิวนิษฐาภาคภูมิใจเป็นที่สุด เมื่อได้เห็นภาพบ้านหลังใหม่ใหญ่อลังการที่เธอสร้างให้ครอบครัวนั้น วันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกมุมสวยงามได้อย่างที่ตั้งใจไว้ เรียกว่ารอยยิ้มแห่งความสุขของคุณพ่อคุณแม่นั้นทำเธอปลาบปลื้มใจมาก และในช่องมิวนิษฐา อี พี ล่าสุด ได้พามาดูภาพเต็มของบ้านหลังใหม่ ต้องบอกว่าสวยทุกมุมจริงๆ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น เธอและครอบครัวช่วยกันเลือก ช่วยกันตัดสินใจ นอกจากนี้มิวยังได้พาไปดูสวนกุหลาบของคุณแม่ที่ทำไว้เป็นซุ้มอย่างสวยงาม และโซนพืชผักสวนครัวที่เธอบอกว่าตั้งใจปลูก เพื่อได้ผลผลิตเป็นผักปลอดสารพิษธรรมชาติแท้ๆ เรียกว่าทุกมุมทุกโซนในบ้าน ออกมาสวยลงตัวน่าอยู่มากๆ ดูแบบเต็มๆได้ที่มิวนิษฐา ขอขอบคุณภาพภูริยามิวนิษฐาภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ